ต้องบอกว่าแบรนด์ Tiffany & Co นะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและอำนาจทางวัฒนธรรมของชาวอเมริกันอย่างชัดเจนนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย Tiffany & Co กำลังสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับโดยเฉพาะจากเหล่านักลงทุนหลังจากมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งเป็นตัวเลข 2 หลักในปี 2013 นะครับบริษัทมียอดขายทะลุถึง 4,000 ล้านดอลลาร์นะครับแต่ว่ารายได้กลับเริ่มลดลงในปี 2015 นั่นเองนะครับที่ทำให้แบรนด์อย่าง LVMH ได้ส่งชายที่มีชื่อว่า Alexandre Arnault นะครับซึ่งเป็นลูกชายของ Bernard Arnault นั่นเองนะครับมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกที่เคยแซงหน้าอีลอน มัสก์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับเขาได้มาปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างให้กับ Tiffany & Co. และการควบรวมกิจการครั้งนี้เนี่ยพลิกฟื้นแบรนด์ของพวกเขาให้เอาชนะผู้บริโภคทั้งกลุ่ม Millennial และ Gen Z เรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเป็นชายอีกหนึ่งคนที่มีเส้นทางการเติบโตที่น่าสนใจมากๆเรื่องราวของ Tiffany & Co. และ Alexandre Arnault มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงแบรนด์แฟชั่นอีกครั้ง Tiffany & Co นะครับที่เป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพวกเขานะครับแต่ว่าในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยได้ถูกเข้าซื้อกิจการโดย LVMH ซึ่งเป็นเครือข่ายแบรนด์แฟชั่นชั้นนำอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะว่าจากที่เรารับรู้กันที่มีข่าวเบอร์นาร์ด อาร์โนเองเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจากธุรกิจแฟชั่นนะครับซึ่งเราไม่ได้เห็นกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีนานมากแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเศรษฐีจากฝั่งกลุ่มบริษัททางด้านเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเรื่องราวของ LVMH เองเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับและแน่นอนนะครับด้วยวัยที่ตอนนี้เนี่ยเบอร์นาร์ด อาร์โนเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอายุมากแล้วนะครับทำให้หลายๆกิจการเนี่ยก็ต้องมีการส่งต่อไปยังลูกๆของพวกเขานะครับและลูกคนหนึ่งของเบอร์นาร์ดก็คือ Alexandre Arnault เนี่ยถือว่าเป็นชายหนุ่มที่เป็นที่น่าจับตามองมากๆนะครับผมอยากให้จำชื่อคนคนนี้ไว้ให้ดีนะครับอาจจะเป็นคนที่จะมีบทบาทใน วงการธุรกิจโลกอาจจะกลายมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผ่านแบรนด์แฟชั่นของ LVMH ซึ่งกำลังขยายกิจการอย่างต่อเนื่องนะครับไล่ซื้อกิจการมากมายทั่วทุกมุมโลกอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแบรนด์ Tiffany & Co.
เริ่มมีปัญหานะครับความนิยมลดลงไปนะครับในปี 2015 เนี่ยยอดขายก็เริ่มที่จะตกลงนะครับแม้อุตสาหกรรมในตอนนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมแฟชั่นเองเนี่ยจะเติบโตอย่างมากก็ตามทีนะครับมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เครือ LVMH ได้เข้ามาซื้อกิจการนะครับหลังจากการเจรจากันอยู่นานนะครับกว่า 1 ปี LVMH เองเนี่ยก็ได้เข้าซื้อกิจการมูลค่ากว่า 16,000 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ส่ง Alexandre Arnault ซึ่งเป็นลูกชายของแบร์นาร์ดนั่นเองนะครับเข้ามานั่งในตำแหน่งรองประธานซึ่งรับผิดชอบด้านผลิตภัณฑ์และการสื่อสารนะครับอเล็กซานเดอร์ในวัย 30 ปีนะครับเป็นลูกคนที่ 3 จากทั้งหมด 5 คนของอาโนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยบริหารบริษัทกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กลิโมวานะครับที่ทำการเทคโอเวอร์มาจากกิจการในประเทศเยอรมันนะครับตัวอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโพลีเทคนิคในประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งในปี 2017 เนี่ยเขาก็ได้รับมอบหมายจากผู้เป็นพ่อนะครับให้มาเป็นผู้นำในบริษัทผลิตกระเป๋าเดินทางลิโมวาสัญชาติเยอรมันนะครับซึ่งทาง LVMH เองเนี่ยได้ซื้อกิจการไปก่อนหน้านั้นนะครับอเล็กซานเดอร์เนี่ยเริ่มต้นอาชีพในสหรัฐอเมริกานะครับที่บริษัทที่ปรึกษาชื่อดังอย่าง McKinsey and Company นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาร่วมงานในอาณาจักรธุรกิจของพ่อของเขานะครับเริ่มฝึกฝนทักษะการจัดการแบรนด์แรกที่ Fendi นะครับซึ่งเขาทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมด้านดิจิตอลหลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปทำงานที่ลิโมวาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายแบรนด์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของอาณาจักร LVMH นะครับโดยแบรนด์ Rimowa เองเนี่ยทำยอดขายได้มากกว่า 40% ของกลุ่มบริษัทในเครือนะครับซึ่งมีมูลค่า 53,700 ล้านยูโรในปี 2019 นะครับ สถานการณ์โลกธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เริ่มหันมาโฟกัสกลุ่มผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่ม Millennial หรือว่ากลุ่ม Gen Z เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยพฤติกรรมเหล่าผู้บริโภคใหม่ๆยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok เองนะครับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหากสามารถเจาะไปยังตลาดเหล่านี้ได้เนี่ยมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างมหาศาลมากๆนะครับเราเห็นได้จากเคสหลายๆเคสนะครับแม้กระทั่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังเองนะครับบางเคสเนี่ยเปลี่ยนโมเดลธุรกิจใหม่แทบจะทุกอย่างนะครับเช่นอย่างที่กล่าวไปใน EP ที่แล้วทั้ง Temu หรือว่า Shein นะครับหันมาลุกออนไลน์หมดเลยนะครับไม่มีหน้าร้านค้าปลีกแทบจะน้อยมากๆนะครับโฟกัสไปที่แพลตฟอร์มออนไลน์แทบจะทั้งสิ้นนะครับทำการตลาดเฉพาะส่วนของออนไลน์แล้วก็โอ้โหมัน Impact มากๆนะครับ ซึ่งตัวอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้าใจผู้บริโภคกลุ่มนี้ได้มากกว่าโดยเฉพาะกลุ่มผู้บริหารที่มีอายุสูงๆนะครับของเครือ LVMH ซึ่งบริหารธุรกิจของบิดาของเขาเนี่ยมานานมากๆ แต่ว่าแนวทางการบริหารจากคนรุ่นเก่าเองเนี่ยก็ต้องมีการผสมผสานนะครับกับคนรุ่นใหม่ทำให้แบรนด์ของพวกเขาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้าซื้อกิจการเป็นว่าเล่นเลยนะครับในช่วงหลัง นั่นเองนะครับที่ทำให้ทางอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยเข้ามาปรับภาพลักษณ์ใหม่ของแบรนด์ Tiffany & Co นะครับเพราะว่าหลังจากที่เริ่มที่จะตกต่ำนะครับจากยอดขายที่ลดลงเขาก็เข้ามาทำสิ่งแรกนะครับในช่วงเวลาที่ศิลปินชื่อดังอย่าง Beyoncé นะครับปล่อยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Renaissance Dance นะครับเหล่าแฟนๆเนี่ยก็เริ่มตั้งตารอมิวสิกวิดีโอนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับฉากหนึ่งในเพลง Summer Renaissance นะครับที่ Beyoncé เองเนี่ยเต้นอยู่ในดิสโก้นะครับซึ่งในชุดของเธอเนี่ยมีการประดับสร้อยอัญมณีและสร้อยคอนะครับซึ่งมันเป็นโฆษณาของ Tiffany & Co นั่นเอง ก่อนหน้านี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหล่าคนดังที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอเมริกาเนี่ยได้ร่วมมือกับแบรนด์หรูมากมายนะครับผ่านแคมเปญชุดต่างๆนะครับแคมเปญที่มีชื่อว่า Lost Yourself in Love ของ Beyoncé มียอดการดูวิดีโอสูงถึง 690 ล้านครั้งนะครับโดยแสดงคู่กับสามีของเธอก็คือ Jay-Z นั่นเองนะครับมีเพชรไดมอนด์ 128.54 กรัตของ Tiffany & Co ปรากฏอยู่ในมิวสิกวิดีโอชุดนี้นะครับนั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของความเข้าใจในโลกดิจิตอลจากอเล็กซานเดอร์เองนะครับที่มีส่วนช่วยให้ทาง Tiffany & Co เนี่ยสามารถเติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับรายรับในหมวดเครื่องประดับและนาฬิกาของ LVMH เนี่ยเพิ่มขึ้น 18% เป็น 11,350 ล้านดอลลาร์นะครับในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นรายได้ของ Tiffany เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าหลังจากการซื้อกิจการนั่นเองนะครับการเติบโตส่วนนี้เนี่ยมาจากความพยายามของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับในการพยายามผลักดันหลายๆอย่างนะครับสร้าง story สร้างเรื่องราวให้เข้าถึงกลุ่มคน millennial แล้วก็ Gen Z มากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างเช่น Tiffany เนี่ยได้เปิดตัว NFT ซึ่งเป็นคอลเลกชันสร้อยข้อมือแบบยูนิเซ็กนะครับที่มีชื่อว่า Lock นะครับซึ่งด้วยราคาที่สามารถเข้าถึงได้นะครับมันสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆรวมถึงการร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Patek Philippe Supreme นะครับ Nike นะครับมีการเข้าไป co กับวงการฟุตบอลบาสเกตบอลนะครับและยังรวมถึงประติมากรรมร่วมสมัยนะครับโดยร่วมมือกับศิลปินชื่อดังอย่าง Daniel Arsham ก็ต้องบอกว่าแนวทางของอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีต่อเรื่องของแบรนด์หรูหราเนี่ยแตกต่างจากผู้นำรุ่นก่อนๆนะครับ ซึ่งในยุคอดีตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างช้าๆนะครับแล้วก็ไม่เข้าถึงสื่อมีเดียยุคใหม่ๆนะครับเพราะว่ากลุ่มคนยุคเก่านะครับคนที่สูงวัยเนี่ยที่เป็นผู้บริหารของ LVMH เองเนี่ยกลัวว่ามันจะทำให้แบรนด์เสื่อมเสียนะครับแต่ว่าเพื่อให้เอาชนะกลุ่มคนรุ่น Millennial และกลุ่ม Gen Z นะครับอาโนเองเนี่ยกำลังสร้าง playbook ใหม่ในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มของพวกเขาขึ้นมาเรื่องของ culture เองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่ออกเป็น message เพื่อให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มีการสื่อสารถึงแบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในยุคนี้เพราะว่ามันจะแพร่กระจายในเครือข่ายโซเชียลมีเดียได้อย่างรวดเร็วนะครับสิ่งแรกที่ทาง Alexandre Arnault เองเข้ามาทำก็คือสร้างทีมที่สามารถที่จะตอบสนองต่อความคิดและก็ส่งเสียงเกี่ยวกับแบรนด์ของพวกเขาออกมาได้นั่นเองนะครับให้เป็นที่รับรู้ในกลุ่มคนรุ่นใหม่อเล็กซานเดอร์เองเนี่ยต้องการเปลี่ยนวิธีการที่แบรนด์ Tiffany เองเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับรายใหญ่ตั้งแต่คนดังไปจนถึงกลุ่มศิลปินนะครับเขาได้จ้างกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สามารถดำเนินการในเรื่องดังกล่าวได้นะครับอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับ1เดือนในการทำงานของเขาเนี่ยเขาไปที่บ้านของ Beyoncé และ Jay-Z เพื่อขอให้มาเป็นตัวแทนของ Tiffany นั่นเองต้องบอกว่าแบรนด์ Tiffany & Co เองเนี่ยไม่ใช่การเข้ามา reboot แบรนด์ครั้งแรกของอเล็กซานเดอร์นะครับ เพราะว่าตอนอายุ 24 ปีเขากลายเป็น CEO ของ Rimowa ที่เป็นบริษัทผลิตกระเป๋าสัญชาติเยอรมันนะครับตอนนั้นเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยแบรนด์มันดูภาพลักษณ์โบราณนะครับเข้าถึงแต่กลุ่มคนแก่ๆนะครับเพราะว่า Rimowa เองเนี่ยมีชื่อในฐานะกระเป๋าเดินทางอลูมิเนียมที่มีการออกแบบมาอย่างดีนะครับแต่ว่าอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับแบรนด์ของคนรุ่นใหม่หลายๆแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Anti Social Social Club รวมถึง Supreme นะครับหรือ Off White ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยแบรนด์กำลังกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งเขาทำได้สำเร็จมาแล้วนะครับกับ Rimowa และตอนนี้เนี่ยกำลังเห็นผลอย่างชัดเจนกับแบรนด์อย่าง Tiffany & Co มันเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับของชายคนนี้อยากให้จับตามองชายที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อาโนไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเทียบกับ Rimowa เองเนี่ยมันเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพขนาดเล็กนะครับ แต่ว่า Tiffany เนี่ยมีพนักงานมากกว่า 12,000 คน เมื่อเทียบกับเพียงแค่ 3,000 คนของ Rimowa นะครับ แล้วก็ Tiffany เนี่ยสร้างรายได้มากกว่า Rimowa หลายเท่ามากๆนะครับ แต่ด้วยรูปแบบการบริหารของเขานะครับมันได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าอเล็กซานเดอร์เองเนี่ยสามารถตอบสนองต่อเทรนด์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Tiffany & Co อเล็กซานเดอร์เองเนี่ยยังคงที่จะปรับปรุงแบรนด์ Tiffany ต่อไปนะครับถัดจากนี้เนี่ยเขากำลังทำการออกแบบประสบการณ์ค้าปลีกแบบใหม่นะครับกำลังปรับปรุงร้าน Fifth Avenue ที่มีแผนจะเปิดตัวในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับมีการติดต่อกับศิลปินดาวรุ่งเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ใหม่นะครับให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างที่กล่าวไป แต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งเอกลักษณ์ที่สำคัญของแบรนด์ Tiffany นะครับที่คงความเป็นอเมริกันที่ชัดเจนของแบรนด์ไว้นะครับเพราะว่า Tiffany เองเนี่ยมันเหมือนศูนย์รวมจิตใจเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวอเมริกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการที่เริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ที่ให้กลุ่มรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับเช่นสร้อยคอหัวใจสีเงินราคา 350 ดอลลาร์นะครับมีการเป็นพันธมิตรกับแบรนด์อย่าง Nike โดยปรับสโลแกนของ Tiffany & Co นะครับที่ทางอเล็กซานเดอร์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่าสโลแกนของ Tiffany & Co ก็คือ No Rules All Welcome นะครับมันเกี่ยวกับการเข้าถึงคนทุกคนทุกรุ่นทุกกำลังซื้อนะครับและนั่นเป็นความคิดแบบอเมริกันนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแบรนด์ Tiffany & Co และ Alexandre Arnault นะครับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ